ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการสกลเดชนพเก้าสะพานบุญนะครับพบกับผมอีกเช่นเคยสกลเดชนะครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดศิริมาตุยารามนะครับตำบลม่วงเจ็ดต้นนะครับ อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดนี้เป็นวัดที่น่าสงสารมากมายนะครับเป็นวัดที่แหล่งเรียนรู้ธรรมชาติและเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งต่อไปเป็นแลนด์มาร์คแห่งการท่องเที่ยวของสาธุชนคนใจบุญนะครับและมาร่วมแรงร่วมใจวัดนี้มากมายเลยครับยังขาดปัจจัยที่จะสร้างศาลา ขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับเชิญมาเที่ยวแล้วมาร่วมบริจาคตามหมายเลขบัญชีพระคุณเจ้านะครับวัดนี้เป็นวัดที่น่าสงสารมากมายและขอเชิญสาธุชนคนใจบุญมาร่วมแรงร่วมใจกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวได้กราบนมัสการพระคุณเจ้าหน่อยครับว่ามีอะไรภายในวัดเดี๋ยวติดตามผมไปสกลเดชนะครับ
เจริญพร ญาติโยมสาธุชน ท่านผู้ใจบุญทั้งหลายอาตมา พระอาจารย์แหลมทองฐานุตตโม อยู่วัด ป่าศิริมาตุยาราม บ้านห้วยน้อยกาหมู่1ตำบลม่วงเจ็ดต้น อำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์ วัดนี้ วัดศิริมาตุยาราม เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ ยังขาดศาลาปฏิบัติธรรม เพื่อ รองรับศรัทธาญาติโยมที่จะมาทำบุญ วัตถุประสงค์ ของวัดป่าศิริมาตุยาราม คือ อยากจะสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรม แต่ว่า เพิ่งมาอยู่ใหม่เพิ่งสร้างขึ้นใหม่มันก็เลยยังขาด จตุปัจจัย ดังนั้นจึงขอบอกบุญมายังสาธุชน ทั้งหลาย ร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรมเพื่อน้อมนำเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชา เพื่อรองรับ นักปฏิบัติธรรม ที่มา ร่วมกันที่วัดป่าศิริมาตุยารามนี้ ฉะนั้น ขอศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย จงร่วม น้อมนำ ร่วมสร้าง ศาลาปฏิบัติธรรม โดยพร้อมเพรียงกัน
ครับวันนี้ผมอยู่ที่วัดศิริมาตุยารามนะครับตำบล ม่วงเจ็ดต้นนะอำเภอบ้านโคกจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชและผู้ใหญ่นะครับและคุณพี่กรรมการอีกท่านนึงครับโดยพระเดช พระคุณหลวงพ่อที่เมตตาปราณีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับ วัดนี้ยังขาดปัจจุปัจจัยอีกมากมายที่ก่อสร้างนะครับไม่ว่าศาลาปฏิบัติธรรมหรือว่าอเนกประสงค์ภายในวัดวาและ กุฏิสงฆ์แห่งนี้นะครับหรือศาลาที่นั่งฉันหอฉันนี้ก็ มีรอยร้าวมากมายนะครับขอเชิญสาธุชนคนใจบุญนะครับไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพลเรือนพุทธบริษัทเจ้าของโรงงานต่างๆช่วยกันร่วมแรงร่วมใจบริจาคไม่ต้องมากเลยครับคนละบาท2บาทหรือคนละ5บาท9บาทก็ได้ครับแล้วแต่กำลังทรัพย์ช่วยพระเดชพระคุณหลวงพ่อกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับจะวันที่12 13นี้มีงานอะไรครับ
ก็ยังไงก็วันที่12 13นี้นะเป็นวันกฐิน
ครับผม
12 13 พฤศจิกายน ยังไงก็ขอ เชิญ ศรัทธาญาติโยม
ครับ
ที่อยู่ใกล้ๆก็มาได้ถ้าอยู่ไกลก็อย่างว่านั่นแหละอย่างที่โยมว่าไป
ครับ
สุดท้ายนี้อาตมาก็ขออนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลที่ศรัทธาญาติโยมได้น้อมนำซึ่งจตุปัจจัย
ครับ
ชัยธรรม มามอบถวายหรือว่าทำบุญร่วมกันครั้งนี้ อาตมาขอให้ศรัทธาโยมทั้งหลายจงมีอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดที่เป็นไปด้วยชอบประกอบไปด้วยธรรมและไซก็ขอให้พลันสำเร็จสำเร็จทุกประการเทอญ
สาธุ